จุฬา2 เมตร 10ถอดประกอบครับ
โอ้เหนียวแถวว่าของแท้เคเบิล
แต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันเลยพี่นะบางคนถอดประกอบ บางคนถอดอก <laughs> ถอดอกเลย
อันนี้สองห้อง
เออ
สองห้องต้องถอดอก สองห้องต้องถอดอกพับอีก
คัน ใช้สายรัดครับ ในการยึดครับผม
ออกมาหนึ่งนะครับ
ออกไปหนึ่งอย่างแล้วครับ เวลารัดนี่ต้องรัดให้ตรงๆใช่ไหมถ้ารัดไม่ตรงเสียศูนย์
ใช่ เราต้อง mark จุด
แล้วพี่ต้อง mark ต้องทำบักไว้ไหมครับ
ใช่ mark ไว้ดีครับ
อืม
มันต้องมาเข้า
โอ้ ให้สองส่วนครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
ถ้าจะเต้นไม่อยู่ก็เอาวินดูมาเสียบ
เก็บง่ายๆเลยครับ ใส่รถเก๋งใส่รถกระบะ พร้อมรบ พร้อมอพยพ <laughs> ใกล้ๆขอให้บอกครับ บ่าวไฟไปหาครับ <laughs> ส่งคลิปให้พี่เกษม
นี่ไฟติดว่าว
โพสไปเลยลงโพสไปเลย
เออ
ไฟติดว่าวก็มีนะ ไฟแดงไฟเขียว
โพสไปเลยไม่ได้ว่าอะไร
เหมือนเขาไปทำอะไรนะพี่ โทษทีครับ อ๋อ นี่ไงที่เขาไปทำ สนามแข่งรถดิฟ
ใช่ไหม
รถของเล่นนะพี่
อ่า
เรียบร้อย ทักหาบ่าวฟ่ายหัวใจดุ๊ยดุ่ยนะครับ ใครสนใจครับผม <laughs>
ราคาห้ามต่อรองนะครับเพราะดาวน์รถอยู่ นะเกษม ราคาห้ามต่อรองนะดาวน์รถอยู่
สิดาวรถอยู่ สิหารถคันใหม่ขี่อยู่ที่จะต่อรองกันได้ติ
ต่อรองนะดาวน์รถอยู่ ผมทั้งว่ารถอยู่ไม่ดาวน์รถ
จบคลิปสำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ
กองอีเล่
<laughs>
มีตัวว่าว